ครับการใช้จุลินทรีย์ ที่พืชงามก็ใช้แบบนี้นะครับผม น้ำมาลิตรครึ่งครับ นี่ครับจุลินทรีย์ แล้วเทไปเลยครับ กะเอาครับ เห็นไหมครับพืชในงาม ลดไปเลยครับ พืชจะได้ สารอาหารเต็มที่ ไม่มีตายครับผมลดมางาม ใช้สูตรนี้ครับผม จุลินทรีย์ที่ เป็นแล้วนะครับ รดพืชไม่มีตายครับ นี่ก็งามก็งาม นี่ครับ พุ่งดีมาก นะครับกระท่อมใบงามๆ งามจากจุลินทรีย์นะครับผม นี่เลยครับ